คนดังจักบาทก่อน
โอ้
<laughs> เอาคนดังมา ใครคนดัง คนดัง <laughs> คนดังไฟ ติดบ่ล่ะ
ติด
แล้วยังกินมื้อนี่
ย่างใส่หมู
อู้
กับสามสั้น
ไปต้มก่อน เอาไปต้มก่อนใส่หมูน่ะ
โอ้ยเรียบร้อยแล้ว
ต้มแล้วก็เอามาหมัก
เออ
ติดแอร์ไว้แล้วครับมื้อนี้แอร์ห้าง โอ้ ได้7 ปีหนึ่งห้างแล้ว เดี๋ยวแต่แอร์กี้ล่ะอยู่เรือนบ่ได้เปลี่ยนอยู่ บรรยากาศ วันหยุดครับ กักตัวอยู่บ้านบ่ได้ไปไสเลยมื้อนี้ บักแบงไปไสบักแบง ร้อยขนาดบ่นี่ โอ้ย
เอาขยะไปทิ้ง
ขยะเลยค่ะถิ่มอยู่ในหมู่บ้านนี่
วัยรุ่นเนาะ
มันจะเสียโรคหรือมาติดอ่ะ
โอ้ส่งเปียกครับ
นี่ครับกำลัง ติดตั้ง อันใหม่ครับ อันเก่าพังไปแล้วครับ คอมสตาร์ทบ่ติด
ชอบผู้เดียวก็ว่า
นี่เป็นนายช่างใหญ่ครับกำลังติดตั้งอยู่
โอ้ยเอาอีกแล้วปิดอีกแล้ว ไม่เห็นหยากเลย หนึ่งสอง
ตัวเก่ามัน บ่เย็นนะ ถามขายให้สร้างกับว่าซื้อไหม <laughs>
ซื้อไปยังแล้วสอบก็บ่ได้
อยู่บ่ได้หรอกครับ มันร้อนแฮงต้อง ของมันต้องมีอย่างว่าล่ะ ผู้ใดสนใจสั่งได้เด้อครับเด้อนี่แอร์
ตอนที่เราจะเปิดแล้วมันก็ดับดับดับ
ใช่
นี่ไง หนูเปลี่ยนเกมอ่ะ
คือมาถามพี่ขวัญที่เราพี่ขวัญเฮ็ดเป็น
ไม่กด
รหัสหยังของขวัญ
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้า
3 4 5 6
หก เจ็ดแปดเก้า
อ๋อ
มันไม่กดดับเก้า เอามาพี่
พี่ขวัญได้หายไป
ได้แดง ได้แดงแล้ว
เฮ้ยครับเดี๋ยว รอ ยกคอมขึ้น
ไป
ลูกค้ามาแล้วติดต่อลูกค้าไป
เปลี่ยน <coughs> เรียบร้อยแล้วครับแอร์เหลือแต่ แอร์กี้นะครับเหลือแต่แอร์กี้ยังไม่ได้เปลี่ยน <laughs> ไม่เปลี่ยนแอร์กี้เยอะ <laughs> นี่ครับแอร์กี้ <laughs> แอร์เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยครับ
เปิดติดแล้วแฟนขา ควร
อันนี้คนดังครับคนดัง แบ่งไปใส่กูนั่นมันเนี่ยมันไปเล่นอยู่เลยนะ โอ้มันเล่นไหม นี่ครับ ช่างแอร์ในตำนานครับเนี่ย
นะครับ
เรามีแผ่นกระดาษเนาะให้มาเจาะติดนี่ให้ไหม
อันนั้น
ติดกระดาษ
ถอดไปให้ผัวยายสาแล้วเหมือนแล้วมาถอดบ้านมีบ้านนึงเราไปเปลี่ยนน่ะ
บ่
เออถอดเอาบานไป
บ่
ซิลิโคนเหรอหลอดเดียวก็ได้
แล้วก็เมื่อแล้วมาถอดเปลี่ยนบอกแจ้งเล่าแล้วก็ถอดไปแล้วก็เปลี่ยนมา
บ่
บ้านหลังเขามาเซาแตก
เออ
ลืมเอาตู้เย็นไปซ่อม
เดียวกัน
น้ำซองปิดมันไหลลงมาข้างล่าง
ขายโลดผัวเก่าก็เอาไปขายโลด มันเสียเวลาเลย
มันเราเปิดทุกมื้อว่ะเลิกร้านซ่อม
หมดคู่มือ
ติดบ่มันทอดดังไฟน่ะโอ้
มันดักติดอยู่คอยนั่นซื่อ เตาเปียกเนาะ
บ่เกี่ยวดอกเปียกอยู่ไสฝนบ่ตกจักเทื่อ
เอาหดน้ำใส่เนาะ
ฮะ โอ้น้ำใส่เตา
มันลูกแห้งโพดว่างั้นเลยเอาหดน้ำใส่
เป็นบ้า
น้องกลับไหนน้องอยากกลับ
ว่าบัจลาก่อนก็ได้
ไปนั่งไปลงมันเกะกะ
นี่นายสั่งไงครับนายสั่งกำลัง
นี่อย่างเงี้ยน้องมือติ น้องบ่มือดอก
ให้น้องนอนนั่น น้องเมียนอนเอื่อยอยู่สิ
เลี้ยงมันโลด
ถามพ่อหมาที่พ่อหมาให้นอนบ่
พี่ควรถามพ่อมาดูพ่อมาให้น้อง
น้องไป ถามพี่ เขาถามพ่อหมาดีกว่า
พี่ควรหันถาม
พ่อหมาจะติดแอร์ไม่เด้พ่อไปนอนของเจ้าของสิ
เอ้ย
นั่งก็นอนที่เลย
น้องหันจากนี้อายุเอ้ย
มาพี่มาพี่มาพี่
ไปนอนก็นอนเถอะ
นี่ทีมงานเห็ดกับเห็ดไปครับเดี๋ยวมื้อนี้มีแนวกินพร้อม ใส่แนวกินอ่ะ ฮะ ลองดู ปลาเชื่ออยู่บ่ ลวกหรือบ่
หัวเรียบร้อย
ฮะมันย่างดิบดิ
โอ้ย
ให้เบิ่งดู ก็แดงๆเนื้อมันบ่แดงๆอ่ะ
หมูสามสั้น
บ่ ช่วงนี้บ่ได้เลยโควิด ระบาด
อู้ประเทศจีน
พ่อแม่ได้แก่ไหมมึงได้นอนไหมดิมึงเนี่ย
พ่อเดียว
แบ่งโทรหาแบ่งรู้นะมันไปไส
ปุ๊บมือเจ้าบนเจ้าสีหูเรียง
น้องควานแม่จ๋ายืมโทรศัพท์เนี่ย
โทรหามัน เดินทางใดบ่ฮู้จักรับผิดชอบต่อสังคมเลย โอ้ย ล้างอะไรดีแท้ เมื่อเช้าเห็นล้างอยู่
ล้างที่จะครึ่ง
ฮะ
ล้างที่จะครึ่งนะ
โอ้ล้างก็ล้างแล้วก็ปิดผ้าจะปิดจมูกอ่ะ
อยู่นี่ป้องกันไวรัสนะ
โอ้ นี่ครับ อันนี้เป็นคนลงงานครับ มีวิธีป้องกันอย่างดีเลย
ของแท้ครับ
เฮ้ยแล้วเอ็งฉีดน้ำโดนคันนี้ล้างด้วยนะ
โอ้นี่เพิ่งล้างได้ครึ่งเดียวฝั่งโน้นน่ะ
เอา
เย็นก็มาล้างฝั่งนี้
ทางนี้ก็
ล้างพอฝุ่นออกพอแล้ว
ล้างรถครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศในซอยครับก็ สวนมากก็สิอยู่บ้านกันครับ <laughs> ปกติวันหยุดก็สิมีออกไปข้างนอกไปเที่ยวบ่มีรถครับวันนี้ก็สิ ค่อนข้างที่จะ รถที่หลายจังหน่อยครับนี่ซอยหน่อยครับรถจะคันเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ10กว่าคันครับ อันนี้เป็นแอร์ไหมครับยี่ห้อ แคเรียครับแคเรีย เป็นยี่ห้อที่ช่างแนะนำ รับประกันตลอดอายุการใช้งาน ถ้าเสียเปลี่ยน
ดีอยู่ดีอยู่รุ่นนี้
เครื่องใหม่อย่างเดียวครับไม่มีซ่อม
ดีอยู่ดีอยู่
การันตีอยู่บ่อสร้าง
ดีดีดีครับ จวดเลย ของแท้มันของปลอม
โอ้มีสู้ว่าได้เรื่องได้บ่ปกติแอร์เนี่ยอายุการใช้งานมันนี่จักปีประมาณ
หลายปีเลยครับ
เนาะ เสียแล้วหมดไปของผมมา7 ปีนึงนะ
โอ้มันก็เบิดอายุการใช้งานละ7 ปีแล้ว
บ่มันเป็นน้ำติดตั้งบ่ดีติดตั้งมันบ่เอียงอ่ะน้ำมันบ่ไหลลงอ่ะ
มีผลคือกันการติดตั้งครับ
มันติดตั้งบ่ดีคอยแอร์น้ำไป
ไล่ระบบบ่ดี
ถ่วม
เป็นอากาศมันกับบ่เย็นคือกันมันเกิดความไอ้
คือ
อิหยังก็ ในระบบมัน เพราะว่าปกติระบบมันต้องเป็นสุญญากาศ
มัน
ถ้ามีอากาศ
คิดว่าน้ำมันน่าจะท่วม บ่ดีครับอันนี้มิตซูใส่มิตซู ตัวเก่าได้7 ปีไม่ได้เรื่องเลยครับ เพราะว่าแอร์ปกติอย่างน้อยก็ถ้าเราทำความสะอาดหรือว่าล้างต่อเนื่องก็ อย่างน้อยก็20 ปี10 ปีอยู่ นี่ครับแผนก ย่างกับย่างทาครับเนี่ย โอ้มืดจังหน่อยเด้อครับเอาคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับเด้อ อยากจะมืดหน่อยนึงแบตเบิด สวัสดีครับ